สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุณเล่าเราขยายนะคะ
สวัสดีครับ
Magazine on Air สามสิบ นาทีที่คุณผู้ชมทางบ้านร่วมกำหนดประเด็นเล่าเรื่องเข้ามาค่ะ แล้วเดี๋ยวฟอกแฟงกับก๊อตจะทำหน้าที่ขยายประเด็นให้ฟังทุกวันพฤหัสและวันศุกร์นะคะ
ครับวันนี้ชวนคุณผู้ชมพูดคุยถึงเรื่องบ้านครับแต่ก่อนที่จะพูดคุยอยากจะถามคุณผู้ชมก่อนแสดงความคิดเห็นมาได้ทาง Facebook Live นะครับคำถามคือคุณผู้ชม มองหน้าตาของบ้านตัวเองเป็นแบบไหนและถ้าคิดถึงบ้านคิดถึงอะไรครับแต่ก่อนอื่นถามใกล้ๆตัวก่อนพี่ฟักแฟงครับบ้านในถ้าพูดถึงบ้านพี่แฟงนึกถึงอะไรครับ
คือมันเหมือนจะง่ายนะคุณผู้ชม แต่ว่าเอาเข้าจริงเวลาเราพูดถึงบ้านเนี่ยถ้าความฝันจริงๆเชื่อว่าหลายคนอยากจะมีบ้านที่มีพื้นที่ใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้อย่างคนอยู่ในเมืองอ่ะเข้าถึงบ้านก็ส่วนใหญ่ก็เป็นลักษณะแนวตั้งอ่ะคอนโดคอนโดยังว่าแพงยังว่ายากนะคะบ้านแบบมีพื้นที่นี่ยิ่งแพงยิ่งยากไปใหญ่
ครับ ครับ
อันนี้เชื่อว่าเป็นเรื่องที่เราหลายคนยังฝันกันอยู่แต่ยังไปไม่ถึง
ครับคือหลายคนอยากจะมีบ้านคุณผู้ชมครับและหลายคนสมหวังแล้วนะเดี๋ยวพื้นที่หนึ่งครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดภูเก็ตครับมีอาสาเขาช่วยสร้างบ้านครับ ตรงนั้นนะครับคุณผู้ชมเป็นพลังบวกๆจากความร่วมมือของหมอบ้านอาสาที่สร้างบ้านส่งมอบให้กับคนจนเมืองที่จังหวัดภูเก็ตครับ
นำร่องมอบไปแล้วหนึ่งหลังนะคะเดี๋ยววันนี้ฟังความในใจกันค่ะแต่ว่าอยากจะดูอีกหนึ่งเรื่องบ้านในความหมายของคนในชุมชนริมทางรถไฟนะคะตอนนี้คุณผู้ชมมีกว่า สี่ร้อย ชุมชนริมทางรถไฟที่กำลังใจตุ้มๆต่อมๆจะมีบ้านอยู่ไหมเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์คือมีการไล่ลื้อนะคะหลังจากที่มีโครงการพัฒนารถไฟความเร็วและรถไฟรางคู่ค่ะ
ปิดท้ายด้วยความหวังของคนรุ่นใหม่ครับที่สื่อสารมากับเราอย่างต่อเนื่องในโค้งสุดท้ายก่อนเลือกตั้งอบต.วันอาทิตย์นี้ในช่วงอวดดีครับ คุณผู้ชมครับกว่าจะมีบ้านสักหลังหนึ่งแน่นอนอย่างที่บอกไปว่าไม่ใช่เรื่องง่ายครับยิ่งในสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ยิ่งยากครับเพราะว่าค่าครองชีพแน่นอนสูงค่าที่ดินก็แพงครับ
โหสูงสูงลิฟต์อะสูงก็ต้นตาลอะ
ครับ ครับคนกลุ่มหนึ่งครับอย่างคนจนเมืองที่จังหวัดภูเก็ตครับจำนวนไม่น้อยคือเขาก็พยายามที่จะอยากมีบ้านอะที่ตอนนี้ความมั่นคงทางบ้านของเขาเนี่ยยังไม่มีทั้งเรื่องโฉนดแล้วก็การทำมาหากินครับเดี๋ยววันนี้ชวนคุณผู้ชมไปติดตามที่นั่นเมืองท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพิธีคนนี้ค่ะคุณผู้ชมพิธีชลธีช่างเรือนกุลนะคะพิธีเป็นหนึ่งในอาสาจากเครือข่ายสิทธิชุมชนพัฒนาภูเก็ตวันนี้เล่าเรื่องให้เราฟังเป็นความหวังและความฝันที่เป็นจริง
ครับ
ของสามีภรรยาคู่หนึ่งค่ะเขาอยู่ในเครือข่ายคนจนเมืองหมู่หกตำบลรัชดาอำเภอเมืองภูเก็ตนะคะได้บ้านแล้วคุณผู้ชม หลังก่อนหน้านี้ทำงานตากตรำนะคะคุณลุงเนี่ยขับวินมอเตอร์ไซค์ส่วนคุณป้าทำงานรับจ้างทำความสะอาดอยากจะมีบ้าน แต่ไม่ถึงสักทีความฝันที่ว่า
ครับ
ล่าสุดได้บ้านไปแล้วหลังแรกคนนั้นก็คือ
ป้ากิจและก็ลุงกิติพงศ์ครับอ่ายินดีกับทั้งสองคนด้วย
นี่ค่ะหลังนี้นะคะคุณผู้ชมบ้านของป้ากิจและคุณลุงกิตติพงศ์ค่ะ
นะครับ
เป็นบ้านที่ทางทีมหมอบ้านอาสา ประสานงานจับมือกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดภูเก็ตนะคะ เข้าไปสร้างบ้านให้ค่ะ แต่คนที่สร้างบ้านให้เนี่ยเป็นพี่ๆทีมอาสาเขาชื่อทีมว่าคลินิกหมอบ้านงานช่าง คลินิกหมอบ้านงานช่างเนี่ยมีความเชี่ยวชาญเรื่องการสร้างบ้าน
ครับ
รวบรวมคนที่ชำนาญงานช่างต่างๆสิบสาขานะคะมาช่วยกันสร้างบ้านให้กับคุณลุงคุณป้าใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด วัน เนี่ยพอได้บ้านแล้วคุณลุงคุณป้าเขารู้สึกอย่างไร อยากจะให้คุณผู้ชมได้ฟังคำบอกเล่าจากคุณลุงและคุณป้านะคะป้ากิจและลุงกิติพงศ์ฝากสิ่งนี้มาถึงพี่ๆทีมอาสาด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชลธีช่างเรือนกุลนะครับ วันนี้เครือข่ายสิทธิชุมชนพัฒนาภูเก็ต ทีมช่างคลินิกหมอบ้านและกลุ่มรักทำดีนะครับ เราจะไปมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้ ซึ่งเราได้สร้างเสร็จแล้ว วันนี้เดี๋ยวเราจะไปมอบบ้านให้กับกลุ่มผู้ยากไร้พร้อมๆกันครับ สร้างบ้านให้
ดีใจค่ะ ดีใจเหลือล้น ดีใจคมน้ำตาออกพูดไม่ถูกแล้ววันนี้
อืม
ดีใจพูดไม่ออกเลย ก็มีกลุ่มปมแล้วเครือข่ายหน่วยงานหลายเครือข่าย แล้วก็มีคลินิกหมอบ้าน ที่เข้ามาช่วยเหลือทุกเครือข่ายขอขอบพระคุณมากค่ะ
เครือข่ายสิทธิ ชุมชนพัฒนาภูเก็ตของเรา ก็มีอะไรก็ ร่วมช่วยเหลือกันทุกแห่ง ร่วมกับคลินิกหมอบ้านมีช่างทุกอย่าง พร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านที่เดือดร้อน ทุกแห่ง
ดีใจกับคุณลุงคุณป้านะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ทีด้วยนะคะ ที่เล่าเรื่องนี้มาจากภูเก็ตนะคะ เอาเข้าจริงเราอยากจะเห็นภาพแบบนี้ในทุกพื้นที่นะคะ
ครับ
คนได้เข้าถึงฝันได้เข้าถึงบ้าน แต่เรื่องจริงก็คือยังมีอีกหลายคนที่ไม่มีบ้านเข้าไม่ถึงจริงๆค่ะ
ครับเรื่องที่ดีทำกินตรงนี้พูดกันมาต่อเนื่องพูดกันมาทุกปีอย่างที่วันที่อยู่อาศัยโลกที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับเขาจะจัดคือวันจันทร์แรกของเดือนตุลาคม
ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงนี้เขาก็มีการจัดขึ้นเหมือนกันซึ่งภาคประชาสังคมเขาก็มีการข้อเสนอด้วยนะ
ปีนี้ข้อเสนอก็แตกต่างไปจากทุกปีนะ
ใช่ครับข้อเสนอปีนี้เขาบอกว่าอย่างแรกเลยคืออยากให้ช่วยเยียวยาคนที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า หน่อยเพราะว่ากลุ่มนี้ได้รับผลกระทบ
ค่ะ
เหมือนตอกย้ำไปอีกชั้นหนึ่งครับแล้วที่สำคัญนะคืออยากให้มีการที่จะช่วย ให้เข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานด้วยนะครับส่วนเรื่องต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้มีนโยบายการเข้าถึงที่ที่พักแบบ
ค่ะ
ดอกจันไว้ด้วยนะคืออยากให้ราคาถูก
ขอถูกหน่อย
ราคาถูกคือถ้าราคาแพงนี่อยู่ยากครับ
เอาเอาก็จริงหลายคนตกงานนี่คะคุณผู้ชมนาทีก่อนหน้านี้แม้ว่าจะจ่ายถูกแล้วแต่วันนี้ขอถูกกว่าเดิมได้ไหมนะคะจริงๆมีหลายข้อตกลงที่เคยคุยกันไว้ว่าราคาเท่าไหร่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเวลามาเล่าให้ฟังเพราะจริงๆราคาเท่าไหร่เนี่ยมันต้องต้องต่ำพันหน่อย
ครับ ครับ
นะคะเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้
ราคาถูกไม่พอ เขาบอกว่าดอกจันอีกดอกหนึ่งคุณผู้ชมครับ เขาบอกว่าให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตเก่าที่พวกเขาเคยอยู่ คือหลายคนอย่างเช่นเป็นพ่อค้าแม่ค้า
ค่ะ
ขายของอยู่ที่ตลาดครับ เขาก็อยากไม่อยากไปไกลอ่ะ อยากอยู่ในบริเวณชุมชนที่เคยอยู่ครับ